ครั้งนี้เราจะพาท่านไปที่ Pok Kwu Wan เป็นการเดินทางที่เรียบง่าย ไม่ต้องขึ้นเขา ไม่ต้องลงเขา เดินทางเรียบง่าย เป็น Top secret ของฮ่องกง ยังไงแล้วก็ขอให้พี่น้อง รับชมอย่างมีความสุขและก็นะครับ พี่น้องครับ
มาถึงป้ายพักฐานช่องเนเจอร์เทล เราจะเข้าไปทางนี้ ทางนั้นก็จะเป็นย่างบาร์บีคิวครับ ตอนนี้ก็จะมีป้ายช่องยูฟก museum ก็จะเดินไป อันนี้นะครับ ขวามือ ไป ป้าย เชียงยูฟก museum ครับในบ้านเก่าๆเป็นที่เก่าๆนะครับ ไปก็เป็นที่ อ่ะโอเค ไปกันต่อ ไม่ไกลกันมาก ก็จะมี เป็น museum นะ ข้างๆ ก็สวยงามเลยทีเดียวเป็นบ้านเก่าๆนะครับ สงสัยน่าจะเป็นวันหยุดราชการหรือว่า ท่องเที่ยวเยอะถึงจะเปิดฮะ ไปทางแคมป์นะครับ เราไม่เลี้ยวขวานะครับ เราเดินตรงไป อันนี้ต่อ นะครับแล้วก็จะมาเจอทางแยกอีกทางหนึ่งมอง ทางลงไปนะครับ ทางนี้ ครับ ซ้ายมือ เดินแบบง่ายๆสบายๆนะครับสบายๆ อกเลยกันให้นะ ไปเตะให้วิ่งก่อน โอเค ไป ทางนี้ครับ ทางนี้ลงไปท่าเรือนะครับ ถ้าไปท่าเรือเราก็อ้อมไปทางนู้นเลยก็ได้ แต่วันนี้เราไม่อ้อมนะเราไปทางง่ายๆเลยไป
เดินเข้ามาข้างในประมาณสัก10 นาที ก็จะมาเจอทางแยกทางขวามือ ให้เดินไปตามทางนี้เลยแล้วกันนะครับ พี่น้องครับ
นะครับ วางตรงนี้นี่เอง นะครับ
ทางเข้าก็จะมีทั้งสองทาง ใช้ได้ทั้งสองทางนะครับ
ว่าแท้ตัวดีอย่าง น้ำก็ไม่ลึกตื้นแต่คนก็มาตกปลาอะไรกันอยู่แถวนี้เยอะแยะ นะ นิดหน่อยข้างหน้าครับ ก็ให้เดี๋ยวเตาชดเหยมา เตาบ้านชดเหย เอาแต่ได้
ไม่ต้องหา
หาเราเหยละ มาฮะ การตามเสียงเคสเสียงเป็นนะ
我跟
ตำเลย นะ นะครับน้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ได้อยู่ โอ้
กำลังหา ตั้มได้
你中意？你冇跌就得啦，你企穩穩啊！
วันนะ
โอเคไหม ได้ไหมได้ ได้ โอเค
ชมความงามของ Pok Kwu Wan อ่างเก็บน้ำรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวที่ชาวประมงในอดีตใช้ในการเลี้ยงปลา ดูตามภาพนะครับ ไม่อยากพูดมากเจ็บคอ
啊，企上邊，咁啊爬上邊，驚個慢慢兜落去，兩隻腳冚，開住嘅，係啦。
ตาม先生，慢慢，
等陣先，
得咩？
我習慣。
嚟，
騎馬過河咁騎過去，
係啦，騎係啦，
唔好咁行，喐佢啊識行嘅，你扶住佢行咁樣啊。
係啦。
สองข้างทางก็เป็นเขื่อนน้ำลึกนะครับ ต้องใช้การเดินข้ามสะพานไปอย่างเดียว ลงไปข้างล่างรองเท้าเปียกแน่นอนครับ
嚟先扶住佢，佢行頭，一二一二一二咁嗌咪得啦
啊，得，啊，一二，
嚇。好啦，
係啦，
小心啲啊！啊，
係，OK 啦，
唔係你扶自己哦，唔使扶啦。
啊。
จะเดินไปแบบนี้หรือว่านั่งค่อมไปก็ได้ ค่อยๆไปนะครับ ใช้ความระมัดระวัง ไม่งั้นตกน้ำแน่นอน
啊，係嗎？成日一啲
騎馬過成日啊呢輪冇咗啊，間中嚟㗎啦。
啊，多唔多魚釣啊？呢位
冇啊冇魚釣嘅，當運動嘅。
當運動
行咗去八九個字，行翻去嚇，差唔多。
係咩？當運動，
行山釣魚啊嘛。
行山釣魚
明知冇魚釣咧，唔帶冰箱嚟，有魚釣啊，帶冰箱嚟啦。
係啊，
驚唔驚啊你？
驚都驚啊！真我都怕高啊真係。哦，
我整到橋拎過嚟收濕，
呢個
濕到揾到食啊！有時啊，一二百人㗎，
係嘛？
假期啊，一二百人
好，
假期好多人嘅呢
㗎，有時二三百人都有啊。
哇，好多人行啊，
係
度，假期都唔嚟㗎啦。
20 個俾錢你就得㗎啦。
係嘛？假期咪仲多人？
星期六、星期日好多人。
哇！我都話咧，
上
星期六日
上個禮拜
釣唔釣到阿叔？釣唔釣到啊？
啊
冇啊，冇乜啊，蝦年都釣到啊，真係咪死我？
嚇
慳年開口開口㗎啦。
係啊。
啊哦誒
上個禮拜
釣三條沙田仔，有條大釘公。
釘公有啊？
哦，
嗰唔係話有釘公啊嘛。
仲有呢個條橋啊！哦，佢又爬嗰邊過嚟，呢個簡單啦，扶住你行先，
我行先。
係啦。หอยเม่นนะฮะ โอ้อยู่ข้างล่างนี่หอยเม่นเยอะเลย 4 ตัว 5 ตัวอันนี้ น้ำก็ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้มันก็มาตกปลา
我諗
而家唔計
ก็เป็นหัวว่านนะครับ แล้วก็อ้อมมาทางนี้ ไปแล้วก็จะอ้อมออกไปนี่กลับกันเลยกัน ไป